ชะโยชโยค่ะเป็นคำร้องแสดงความยินดีแต่ว่าเพิ่งนำมาใช้ภายหลังคำว่าโหอิวสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะทรงอธิบายไว้ในสารสมเด็จภาคที่สามสิบนะคะคือฉบับลงวันที่สองกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดนะคะมีความว่าแต่เดิมมาเวลาคนหมู่ใหญ่จะร้องแสดงความโสมนัสย่อมสมมุติให้คนหนึ่งเป็นผู้ชักโห่ร้องนำว่าโห่เป็นลูกคอไปหยุดเมื่อถึงระยะจะต้องหายใจคนทั้งหลายอื่นๆก็จะร้องรับว่าฮิ้วนี่นะคะคือแต่ก่อนเนี้ยมันจะมีคนโห่ใช่ไหมคะนางพญาโห่ขจรจบเนี่ยนะคะก็โห่ พอเสียงขาดหายนะคะเสียงคนโห่ขาดหายปุ๊บลูกคู่ทั้งหลายคนอื่นๆก็จะฮิ้วตามกันมานะคะอันนี้มันเป็นโบราณที่เรียกว่ามีมานานนะคะคือแบบเนี้ยมันเป็นประเพณีมาตั้งแต่โบราณนะคะที่โห่แล้วก็ฮิ้วเนี่ยนะคะครั้นถึงรัชกาลที่หกนะคะกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยค่ะเมื่อพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงทราบว่าพวกแขกอินเดียที่มารับจ้างอยู่ยามในกรุงเทพค่ะโดยมากเนี่ยก็เป็นชาวโกศลนับถือศาสนาอย่างวิษณุเวชชอบเล่นโขนเรื่องรามเกียรติ์โดยถือว่าเป็นการเฉลิมเกียรติพระนารายณ์ได้บุญใครจะทอดพระเนตรจึงมีรับสั่งให้ไปชวนพวกแขกยามมาเล่นโขนแขกทอดพระเนตรเนื่องในการเสด็จเฉลิมพระราชมณเฑียรที่สวนจิตรลดานะคะเอ่อซึ่งได้ตรวจสอบแล้วก็พบว่าวันเฉลิมพระราชมณเฑียรในปีนั้นในครั้งนั้นนะคะตรงกับวันที่สิบสี่สิงหาคมพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกนะคะพวกแขกยามเนี่ยก็ปิติยินดีรวบรวมฝึกซ้อมกันมาเล่นถวายทอดพระเนตรเล่นเรื่องรามเกียรติ์ตอนหนุมานเผาลงกาในกระบวนการเล่นค่ะเมื่อตัวละครเข้าไปหาการเช่นเสนาเข้าเฝ้าทศกัณฐ์นะคะก็จะต้องอุทานเสียงดังเหมือนว่าโยโว ก่อนแล้วจึงเจรจาทุกครั้งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสังเกตว่าคำอุทานนั้นมิใช่อื่นคือชโยนั่นเองใช้เป็นอุทานอวยพรเสียก่อนจึงพูดกันต่อๆไปนะคะใครๆก็เห็นพ้องด้วยพระบรมราชาธิบายทั้งนั้นนะคะคำขุนแขกนั้นก็เป็นมูลให้ทรงพระราชดำริต่อมาว่าเราควรจะใช้คำว่าชโยแทนโหหิ้วเพราะคนมากอาจจะออกเสียงอุทานได้พร้อมกันในทันทีและก็ดังก้องกังวานดีกว่าหิ้วก็โปรดให้เสือป่าใช้คำว่าชโยก่อนแล้วผู้อื่นก็เอาอย่างใช้จนเป็นประเพณีการทั่วประเทศแต่ก็ยังมีนะโห ฮิ้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลองยาวนะคะส่วนชโยเนี่ยชโยพอมีอะไรปุ๊บเราก็อ้าวชูแก้วชโยชโยเนี่ยนะคะแทนที่จะเป็นโหฮิ้วโหฮิ้วนะคะมันก็กลายมาเป็นชโยชโยนะคะวันที่ทรงประกาศใช้คำว่าชโยหรือชโยนั้นค่ะจมื่นอมรดรุณารักษ์คือคุณแจ่มสุนทรเวชนะคะก็ได้เล่าไว้ในเรื่องพระมหาธีรราชเจ้ากับดอนเจดีย์มีความโดยย่อว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก นะคะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จไปถึงตำบลหนองสาหร่ายจังหวัดสุพรรณบุรีพร้อมด้วยขบวนเสือป่าและลูกเสือก็ได้พักแรมอยู่คืนหนึ่งรุ่งขึ้นค่ะคือวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมนั้นก็ได้ประกอบพระราชพิธีถวายบัตรพลีเครื่องบวงสรวงณพระเจดีย์โบราณแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมตอนบ่ายก็มีพิธีสวนสนามผ่านพระพลาที่ประทับแล้วทำประทักษิณเวียนสามรอบถวายความเคารพองค์พระเจดีย์ได้ทรงกำหนดให้เสือป่าทั้งหลายเนี่ยขานให้เอาชัยตามแบบไทยโบราณเพื่อเป็นการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมค่ะถวายราชสดุดีแด่ดวงพระวิญญาณของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชแต่จะเป็นด้วยเหตุอันใดไม่ประจักษ์นะคะทุกครั้งที่ต้นเสียงผู้นำขานโห่ขึ้นเนี่ยขบวนเสือป่าทั้งหลายก็ไม่สามารถจะโห่รับให้ถูกต้องเป็นเสียงเดียวกันได้ค่ะเป็นเหตุให้ไม่พอพระราชหฤทัยครั้นเวียนครบสามรอบแล้วนะคะขบวนก็ได้มาตั้งแถวชุมนุมพลอยู่ตรงหน้าเกยที่ประทับก็ได้ทรงมีรับสั่งขึ้นว่าและในวันอันเป็นมหามงคลอุดมฤกษ์ที่พวกเราเหล่านักรบทั้งหลายผู้สืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษเผ่าไทยของเราได้มีโอกาสมาสู่สถานศักดิ์สิทธิ์อันมีเกียรติประวัตินี้เราจึงขอถือว่าวาระนี้เสมือนหนึ่งเราทั้งหลายได้มาชุมนุมกันเฝ้าอยู่เฉพาะพระพักตร์ของสมเด็จพระนเรศวรมหาราชผู้ทรงเป็นกษัตริย์ผู้มีพระคุณแด่ชาติไทยแล้วฉะนั้นเราจึงขอนำคำว่ามีชัยนี้มาใช้เป็นปฐมฤกษ์บัดนี้ขอจงทุกคนที่มาชุมนุมณที่นี้จงเปล่งเสียงชโยตามเราเป็นการถวายราชสดุดีจงพร้อมเพรียงกันเถิดครั้นสิ้นพระกระแสรับสั่งก็ทรงเปล่งพระสุรเสียงดังกังวานนำขึ้นว่าใช่บรรดาเสือป่าและลูกเสือก็ขานรับว่าโย พร้อมกันดังกึกก้องสามครั้งเป็นอันว่าการใช้คำว่าชโยก็ได้เริ่มมีขึ้นเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้ ร้อยห้าสิบหก ค่ะ ชัยวัฒน์พระชัยหรือพระชัยวัฒน์นะคะโบราณเนี่ยก็จะเขียนสระไอแล้วก็ชอช้างยอยักษ์ก็มีนะคะเป็นพระพุทธรูปประจำพระองค์พระมหากษัตริย์มีขนาดย่อมพอที่จะอัญเชิญไปในที่ต่างๆได้สะดวกนะคะปรากฏชื่อครั้งแรกในพระราชพงศาวดารแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเช่นเมื่อคราวเสด็จไปตีเมืองมอตมะค่ะก็ได้เสด็จจากกรุงศรีอยุธยาทางเรือมีคำพรรณนาว่าพระโหราราชครูธิบดีศรีพิชาจารย์ก็ลั่นฆ้องชัยให้พายเรือพระที่นั่งสุวรรณหงส์อันทรงพระพุทธปฏิมากรทองนพคุณบรรจุพระบรมสารีริกธาตุถวายพระนามสมญาพระชัยนั้นไปก่อนแล้วเรือกระบวนหน้าทั้งปวงไปโดยลำดับข้อความในพระราชพงศาวดารทำให้ทราบประเพณีการยกทัพในสมัยโบราณว่าต้องอัญเชิญพระพุทธรูปนำเสด็จในหนังสือลิลิตเลงไพ่ก็กล่าวไว้เช่นเดียวกันนะคะก็มีโครงบทหนึ่งว่านาวีวรวิกหกตั้งต่อฉานชื่อแห่ชัยสุพรรณหงส์พิมานมาดแผลวทรงพระวิชัยชาญชัยชื่อพระนาเพราะพระชาญชเยศแพ้วแผกพ้นภัยเข็นชื่อพระชัยนั้นเป็นมงคลนามนะคะเป็นสิริมงคลป้องกันภัยอันตรายและนำชัยชนะมาให้ด้วยเหตุนี้ค่ะจึงได้ถือเป็นประเพณีสืบมาจนถึงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ว่าพระมหากษัตริย์เมื่อบรมราชาภิเษกแล้วจะต้องสร้างพระชัยประจำพระองค์ถ้าไม่สร้างใหม่ก็ทรงเลือกพระชัยที่มีอยู่แต่เดิมมาบูชาแทนมีเว้นอยู่เฉพาะรัชกาลที่แปดค่ะไม่มีพระชัยใน รัชกาลที่เก้านะคะก็ทรงหล่อพระชัยประจำรัชกาลเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก นะคะตามคตินิยมที่ปฏิบัติกันมาแต่โบราณนะคะผู้ที่มีหน้าที่ไปทัพก็ได้แก่เสนาบดีหรือขุนนางนะคะมีบรรดาศักดิ์ต่างๆก็จะสร้างพระชัยไว้ประจำตัวถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองป้องกันภัยอันตรายนะคะรัชกาลที่หนึ่งก่อนเสวยราชก็ได้สร้างพระชัยไว้องค์หนึ่งเมื่อเสด็จไปทำสงครามก็อัญเชิญขึ้นหลังช้างไปจึงเรียกว่าพระชัยหลังช้างมาจนทุกวันนี้นะคะส่วนพวกขุนนางก็คงสร้างบ้างค่ะมีขนาดย่อมลงมาเวลาปกติก็เป็นพระบูชาประจำบ้านไปแต่เมื่อจะต้องไปทัพก็เชิญเอาไปด้วยแต่เนื่องจากมีขนาดใหญ่ไม่อาจพกติดตัวไปได้นะคะก็มีเรื่องเล่ากันว่าบางท่านเนี่ยต้องเอาพระชัยห่อผ้าขม้าผูกคอทนายนำหน้าไปก็มีลักษณะของพระชัยนะคะเป็นพระพุทธรูปแบบมารวิชัยนะคะพระหัตถ์ขวาเนี่ยวางบนพระชานุก็คือเข่านะคะพระหัตถ์ซ้ายเนี่ยถือด้ามพัดตั้งอยู่ข้างหน้าเป็นลักษณะพิเศษต่างจากพระพุทธรูปทั่วไปนะคะเคยเชื่อกันว่าที่ถือพัดนั้นก็เพื่อบังอาวุธแต่เดิมนั้นเรียกขานกันว่าพระชัยก็คือสระไอไม้มลายแล้วก็ ชอช้างยอยักษ์นะคะต่อมาค่ะในรัชกาลที่สี่นะคะพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวก็ทรงเติมสร้อยว่าพระชัยวัฒน์ซึ่งภายหลังก็แก้เป็นพระชัยวัฒน์ที่เป็นชอช้างและไม้หันอากาศยอยักษ์นะคะก็จะเป็นพระชัยวัฒน์คือเปลี่ยนตัวชัยนะคะในสมัยรัตนโกสินทร์นะคะพระชัยวัฒน์เนี่ยประจำรัชกาลเนี่ยมีพุทธลักษณะและก็ขนาดเนี่ยต่างกันแต่คงถือตาลปัตรเหมือนกันที่สำคัญก็คือส่วนมากจะบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้นะคะปัจจุบันนะคะพระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลที่เก้านั้นนะคะประดิษฐานอยู่ณหอพระสุราลัยพิมานในพระบรมมหาราชวังค่ะเมื่อมีพระราชพิธีเกี่ยวกับราชการก็อัญเชิญพระชัยวัฒน์ประจำรัชกาลนั้นมาเข้าพิธีด้วยนะคะชาตรีค่ะคำว่าชาตรีนะคะก็จะมีความหมายในหลากหลายความหมายนะคะอย่างข้อที่หนึ่งก็คือคำว่าชาตรีเนี่ยมีใช้ในภาษาไทยหลายความหมายเช่นชายชาตรีและคงกระพันชาตรีเข้าใจว่าคำว่าชาตรีจะเพี้ยนมาจากคำว่ากษัตริย์ซึ่งแปลว่านักรบเพราะคนอินเดียเนี่ยออกเสียงคำว่ากษัตริย์เนี่ยว่าชาตรีฉะนั้นค่ะคำว่าชายชาตรีก็ตรงกับชายนักรบชายนักสู้นั่นเองแต่ตามความเข้าใจโดยทั่วไปนะคะชาตรีนั้นหมายถึงผู้ที่มีวิชาเวทมนต์ต่างๆนะคะใครที่มีเวทมนต์ขลังก็เป็นชาตรีได้บางท่านก็มีความเห็นว่าคำว่าชาตรีอาจเพี้ยนมาจากคำว่าสตรีก็ได้เพราะว่าสตรีใช้แก่ผู้ที่เป็นพราหมณ์ผู้รอบรู้ในเรื่องเวทมนต์ต่างๆนะคะส่วนความหมายที่สองนะคะละครชาตรีนะคะก็จะเป็นละครประเภทหนึ่งซึ่งชาวเมืองพัทลุงและก็ชาวนครศรีธรรมราชที่อพยพเข้ามาตั้งบ้านเรือนอยู่ตำบลสนามควายที่เป็นอำเภอนางเลิ้งปัจจุบันนี้นะคะในบรรดาคนเหล่านี้นะคะก็จะมีพวกที่เคยแสดงมโนราเนี่ยเข้ามาด้วยแล้วก็ได้แสดงมโนราให้ชาวบางกอกเนี่ยดูปรากฏว่าเป็นที่นิยมจึงคิดดัดแปลงการแสดงให้คนบางกอกดูแล้วก็ฟังให้ง่ายขึ้นแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็นละครชาตรีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ค่ะทรงมีพระมติว่าพวกโนรานอกจากเล่นเรื่องแล้วก็มักเล่นแสดงวิชาควบเข้าด้วยมีการลุยไฟเป็นต้นเราจึงตื่นกับเรียกชื่อละครพวกนั้นว่าละครชาตรีหมายความว่าละครที่มีเวทมนต์ลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือในการร้องนะคะมีการใช้ไม้ไผ่สองอันเนี่ยตีกระทบกันเป็นการให้จังหวะเมื่อตีพร้อมๆกันหลายคนนะคะฟังแล้วก็จะคล้ายกับจับแกละซึ่งเรียกละครชนิดนี้อีกอย่างหนึ่งว่าละครจับแกละ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับผู้จัดด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการสร้างสรรค์คลิปดีๆ มาให้ท่านได้รับชมรับฟังกันค่ะ